เอาสิเว้าว่าอยู่ในบ้านนอกมันดีกว่าในเมืองเด้มันก็บ่แม่นเพราะบางคนเพิ่นก็บ่ได้มักบ้านนอกบางคนก็มองว่าการอยู่บ้านนอกยากลำบากต่อการไปนั่นไปนี่ไปนี่ไปนั่นบางคนก็จะมองว่าเออในเมืองโอสัญจรไปยากโอ้รถหลายลำบากยืนคนละจุดมันก็เห็นคนละมุมมันก็แตกต่างกันไปอย่างเขามองอีสานเฮาว่าเป็นภาคที่แบบว่าค่อนข้างต่ำค่อนข้างทุกข์ยากมันดีแล้วไอ้สิ่งที่ผมได้สัมผัสได้อยู่เนี่ยโคตรภูมิใจเลยที่ได้เป็นคนอีสานหรือได้เป็นคนบ้านนอกเนี่ยโคตรภูมิใจเลยครับได้ใช้ชีวิตอยู่กับความเป็นจริงความพอดีความบ่ปรุงแต่งบ่ดัดจริตมันคือสมดุลของมนุษย์ที่มันสมควรที่จะเป็นครับใช้ชีวิตให้มันง่ายๆอย่าลืมว่าต่อยเฮาดิ้นรนส่ำใดเรียบหรูส่ำใดปลายทางเฮาหนีความจริงบ่พ้นก็คือตายมันเหมือนโรงละครแต่ละคนจะได้รับบทบาทเป็นตัวอีหยังเท่านั้นแหละแล้วก็ได้แต่ตัวกันตัวเจ้าของเอ้ยกูสูงกว่ามึงนะมึงต่ำกว่ากูนะเอ้ยกูระดับนั่นมึงระดับนี่ต่อให้คุณสิมีแบบใดก็ตามแต่สุดท้ายแล้วทอกันเบิดมือนั่นคนเฮาสิทอกันเบิด
เป็นตาจับบ่นี่บัก จับอยู่ได้นี่สามหน่วย <laughs> สี่หน่วย เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เอาโชว์แหน่
ลาเบิด